ไม่มีใครให้เชิญมาฟอร์ดอยากมาเองฟอร์ดอยากขึ้นไลฟ์เองครับ ไม่มีอะไรเลย เออ <laughs> ทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไรกินกล้วยกินปะล่ะ
อยากกิน
กล้วยเผา
<laughs> ไม่มีคนถามว่า
ไม่เอาละอะไรนะ
ไปฝากครรภ์หรือยัง
อีบ้าปากคันอะไรอะ
<laughs>
ไปฝากแล้ว
ไม่ถ้าน้องออกมาจะตั้งชื่อน้องว่าอะไร
วันนั้นไปหาหมอแล้ว
แม่จะแก้ม
บอกว่าหมอคะหนูรู้สึกมีคันค่ะ หมอบอกว่าเอายานี้ไปทานนะ3-4
<laughs>
วันตุ่มก็จะหายหมอบอกว่า
อ๋อมันจะหายไปเลยใช่ไหม
พอทำลูกสาวแม่ท้องต้องรีบเอาเงินมาขอนะ
ครับสวัสดีครับแม่ อะไรนะครับ
รีบเอาเงินมาขอนะ
<laughs> แม่ฟอร์ดเอาข้าวสารไปขอได้ไหมครับ
ว่า
โอ้ยไม่เอาไม่เอาข้าวสารกินไม่ไหวไม่ไหวนะ
อ่ะ เจ้าสาวเขาไม่เอาอ่ะแล้วจะทำไมดีอะลูก
เอาแล้วแม่ไม่ชอบลูกเขยคนนี้เหรอ
ไม่เอาหรอกข้าวสารอะไรเต็มบ้านไปหมดแล้ว
เออ ตอนแรกก็บอกจะมาขอหุ้ย
<laughs>
เออตอนแรกเขาก็บอกว่าจะมาขอแหม เอามาสักหนึ่งรอบ
ทุกคนขอของขวัญหน่อย
ถ้าสมมุติว่าลูกเกิดมาจะตั้งชื่อลูกว่า น้องหงุดหงิด
หงุดหงิดเดี๋ยวด้วยตื่นน้องหงุดหงิด
ตั้งชื่อตามแม่ ดีไหม
ไปไหนมา
ตั้งชื่อว่าน้องหงุดหงิดไปเลยเออ น่ารักมาก วันนี้ฟอร์ดไปธนาคารอ่ะไปกดตังค์เขายังบอกว่ายินดีด้วยนะคะน้องฟอร์ด
อะไรนะ
ไปธนาคารมาวันนี้เขาบอกว่ายินดีด้วยนะคะน้องฟอร์ดได้แต่งงานแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
จริงๆแก๊ปเขามาส่งเขายังบอกเลยอะว่าดีใจด้วยนะคะแสดงว่าแบบโอ้โหเขาเห็นเธอเป็นสะใภ้บุรีรัมย์ไปแล้วนะ
เลิศจริงๆ
เออ ลองไปมีคนอื่นอีกสิโดนทัวร์ลงแน่
หล่อนก็ไม่ตื่นนะ ก็ออกข่าวออกอะไรก็ขนาดนั้นแกงหม้อใหญ่ แกงหม้อใหญ่ขนาดพี่สรยุทธ์ยังเอาไปอ่านข่าวอ่ะ
<laughs>
พี่สรยุทธ์พี่ไก่พาสิทธิ์
อืม
<laughs> ทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนะเราไป
อืม
ถ่ายงานแต่ว่า
ไปหางาน
เราก็ต้องทำให้มันแบบฟีลลิ่งคือทุกคนเห็นแล้วคือจุดประสงค์ก็คือแบบใช่แบบที่ทุกคนเข้าใจเลยคือเขาต้องการให้ทุกคนน่ะ
อืม ใช่ ต้องการแบบนั้นอ่ะ
เข้าใจว่านั่นแหละคืองานแต่งจริงๆมันสวยมากมันสวยจนทุกคนคิดว่านั่นคืองานแต่งของจริงอ่ะเข้าใจเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฝอยังแบบอันนี้เลย
เออมันคอนเซ็ปต์งาน
ถูกต้อง คอนเซปต์งานเลยแหละ
เข้าใจไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปก่อน
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะส่งของขวัญเร็ว
เตรียมเลยครับทุกคนมาเริ่มเลย
ทุกคนของขวัญคะแนนคูณ3ที่พี่เต้าทูสวยสวยมาก
<laughs>
ทุกคนคะแนนคูณ3ค่ะ
โอเค ทุกคนส่งของขวัญมาเลยครับ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่1ชิ้นเร็วคะแนนคูณ3เร็ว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  อย่าให้แพ้ผู้ชายเร็ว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 
ตลกอ่ะแล้วคนไปบอกว่าเธออ่ะท้องจริงขอไปอ่านเม้นต์อ่ะตลกมากมีแต่ละคนนะเขาจริงจังมากเลยนะบอกว่าท้องจริงค่ะเห็นบอกว่า ไอ้ท้องเลยรีบแต่งเลยไม่มีคน
มันปั่นนะสิ
หัวอ่ะอยากหัวน่ะ ตลกเลย
ทุกคนมาแล้วคะแนนคูณ3อุ้ยขอบคุณค่ะ
ทุกคนมาเลยครับ
50 วิ50 วิ กินข้าวยังเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห อยู่บ้านที่เมืองครับ
กินข้าวยัง
ยังนี่พอจะไปงานงิ้วอยู่
งานเลี้ยงอะไรกะ
งานงิ้วที่บุรีรัมย์ไงครับ
อ๋องานงิ้ว
ใช่ไปเดินไปแสดง พูดเล่นพูดเล่น
ถ้าแม่รู้นะว่าพาสาวไปแอวอ่ะ
แม่บอกอย่าให้รู้นะพาสาวไปเที่ยวนะแม่บอกแม่
โอ้ยไม่มีหรอกแม่ใครจะกล้าล่ะ ฟอร์ดไม่ใช่พี่แพรรี่นะ
ใครจะกล้าอีกแล้วใครจะกล้าอีกแล้วใครจะกล้า
ฟอร์ดไม่ใช่พี่แพรรี่นะแม่แบบ พูดได้ไหมหรอ <laughs> เออ
ทุกคน10 วิแล้ว
อู้ทำไมเขาได้ของขวัญเยอะจังอะ ทำไมเขาได้ของขวัญเยอะจัง
3วิ
อู้เขาส่งให้พี่แพรรี่เยอะเนาะ โอ้
มันเอามาโอ๊ตมาอายหรอก
มีคนบอกว่าแม่หวงเออแต่ถ้าลูกเขาหวงบ้างก็ดีนะ
มาว่าแม่ฉันเหรอเดี๋ยวหน่อยจะโดนนะ
ไม่ถ้าลูกเขาหวงเหมือนแม่ก็ดีนะ
ว่าไง ว่าแม่ว่าไง
ใช่ไหมครับแม่
เดี๋ยวแม่จะจัดการ
เออแม่ต้องจัดการนะครับไม่ได้เลยเห็นผู้ชายหล่อๆนี่โอ้ยมองซะแบบตาเกือบทะลักออกมาแล้วอ่ะ
ผู้ชายไหนล่ะ
เฮ้ย
ผู้ชายไหน
โอ้ยหลักฐานมันมี
ฉันอยู่แต่บ้านฉันจะไปเจอผู้ชายที่ไหน
วันไปบางแสนวันนั้นน่ะแม่ตาแทบหลุดออกมาแล้วอ่ะไม่อยากจะพูดเลย
พี่ฟอร์ดพูดไปเรื่อย ทุกคนฉันถูกใส่ร้ายค่ะผู้ชายใส่ร้าย
ไม่ ไม่ได้ใส่ร้ายครับอันนี้พูดจริงๆใครจะกล้าพูดเล่นเรา
ผู้ชายใส่ร้ายฉัน
สรุปว่า เออนี่ แรงมาก ลูกเกิดมาจะบีนเหมือนแม่ไหมคะ มีคนถาม
วีนเยอะกว่าแม่ค่ะ
มีแน่นอนทุกคน เออแม่แดงนะครับส่งมาอีกครับแม่แดงอย่าไปยอมฝั่งนั้นครับ
แม่แดงสงสารก็เลยย้ายฝั่งไปแล้ว
แม่แดงสงสารไงเออ นั่นแหละครับ น่ารักจน ตลกว่านี่กลับไปที่บ้านยังไม่ได้แบบเซลแม่นะเพราะว่าเขาไม่ว่างกัน
กลับไปบ้านยัง
นี่จะกลับพรุ่งนี้แหละครับ กลับพรุ่งนี้
เขาขายข้าวขายอะไรกันไม่ไปช่วยเขา
เอาก็ไปแต่งงานมา
มัวแต่ไปนู่นไปนี่
หมดไปนู่นไปนี่ เอามันหมดแล้วเหรออ๋อเหลือตั้ง2 นาที เอามาทุกคนอีกสักรอบมา ก่อนไป เดินตลาด
งานงิ้วมีถึงกี่โมงอ่ะ
มีถึงดึกครับถึงเที่ยงคืนเลย
เขาว่ามีงิ้วเงี้ยเหรองานงิ้วศาลเจ้าเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมีงานงิ้ว กระตุกไหมครับไม่นะครับปกตินะ
เลิศเนาะ
เขามีทุกปีแต่ว่าก็จัดดีอยู่จัดดีกว่า
อะไร
เปล่าไม่มีอะไรหรอกจัดดีครับจัดดีเหมือนกันทั้งสอง จัดดีเหมือนกันทั้งสองที่โอ้ย230แล้ว
ทุกคนของขวัญชิ้นแรกคะแนนคูณ2ค่ะ
สะดุดจังอ้าวจริงเหรอครับ เน็ตเหรอ กระตุกเหรอ เปลี่ยนก่อนอ่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ขอของขวัญหน่อยทุกคนอย่าให้ฉันแพ้ผู้ชายสิดูตั้ง1,400
อ่ะทุกคนมาของขวัญตอนนี้คูณ3ครับมา
ของขวัญของขวัญเร็วๆ
ขอบคุณพี่ทีด้วยนะครับ
ขอของขวัญเร็วส่งมา
นี่เห็นปะล่ะน่ารัก เออ น่ารักมากนะครับ
ขอของขวัญชิ้นใหญ่สักชิ้นหนึ่งทุกคนมาเร็ว มาเร็ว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  ส่ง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 
อ่ะสิงโตตัวหนึ่งมาเลยครับ ให้สายแน่นเพิ่ง
อย่าให้ฉันแพ้นาง โอ้ยยุง ยุงเยอะ
เออมา นี่เห็นปะล่ะของขวัญคูณ2ด้วยนะครับตอนนี้
ทุกคนมาแล้วหนึ่ง
ถ้าชนะ เห็นเลยรอบนี้ชนะเลยครับ
หนึ่งบ้านหนึ่งชิ้นของขวัญหนึ่งชิ้นเร็วๆทุกคน
<laughs> ยังสะดุดอยู่อีกเหรอ
อ้าว มีคนบอกว่าเชียร์ผู้อ่างมึงย้ายช่องไปเลยมึงไม่ต้องมาอยู่ช่องกูละ
อ่า เออมาครับมาช่องนี้เลย <laughs>
โอ้ยขอบคุณค่ะ เลิศ
เอาคือตาบวม ใครตาบวมไม่ได้ตาบวม นอนเยอะหรือเปล่า พี่แพรรี่หรือเปล่าตาบวม
มีแต่ตาค้ำมาสิ
<laughs> ใช่นอนดึก
ทุกคน60 วิเร็วคะแนนคูณ2
ทุกคนครับส่งมาเลยครับตอนนี้ผมขอสัก1,000ครับ 1,000 พอ
เร็วทุกคน แต่งงานแล้วจริงเหรอใช่ค่ะ ทุกคนมาเดี๋ยว
เออแต่งงานแล้วครับแต่งงานแล้ว อืมโอเค
อ่ะให้ผู้ชายชนะก็ได้ไม่มีใครส่งให้เลย
เออ
ยอมแพ้แล้ว
ให้ฝัชนะนั่นแหละครับดีแล้วน่ารักมากเออส่งมาอีกครับส่งมาอีกเลย ส่งมาอีกเลยส่งมาอีกเลย
ไม่มีใครรักฉันเลย
อืม มาครับขออีกสัก100คะแนน2 นาทีสุดท้ายครับ ทำไมมันค้างอ่ะมันก็ไม่ค้างนะ คะแนนคูณสองนะครับตอนนี้นะครับแต้มคะแนนคูณสองนะครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะใครส่งให้ขอให้ร่ำให้รวย
อืม เออขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับใครส่งให้นะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ใครไม่ส่งจะจดรายชื่อไว้ทุกคน
เออ
แล้วมาช่องนี้ฉันจะบล็อกให้หมดเดี๋ยวฉันดูก่อนเดี๋ยวฉันดูก่อนว่าใครส่งของขวัญมาให้ช่องนู้นเดี๋ยวฉันจะไปดูรายชื่อแล้วฉันจะแคปไว้
ใครส่งให้ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ เออ
เอาลงหลุมให้หมดเวลามาช่องนี้แม่ดงแม่แดง เจ๊จงเจ๊จุ้ยเอาลงหลุมให้หมด
เออ อีก5 วินาที creator จะมีแต้มน้อยกว่า นี่อุ้ย ทำไมอ่ะเธอเป็นอะไรอ่ะ
เอ้ยมันถูกแช่แข็งอ่ะ
เออทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทุกคนส่งมาครับพี่แพรรี่โดนแช่แข็งนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยมีคนถามว่าฟอร์ดใช้เน็ตอะไร
<laughs> ทุกคนมาแล้วหนึ่งบ้านหนึ่งชิ้น
เอ้ย
ทุก คนคะแนนห่างไม่เยอะ
ถูกแช่แข็งไปแล้ว
คะแนนห่างไม่เยอะค่ะขอของขวัญหน่อย
อืม เขาถามว่าฟอร์ดใช้เน็ตอะไรสะดุดมาก
เออแล้วมันอะไรมันขึ้นช่องชั้นอย่างนี้ล่ะ
ก็ นั่นแหละทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าให้อยู่ในที่สงบสงบ
ทุกคนมันคืออะไรขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
จิตใจ จิตใจจะได้เย็นๆครับสงบสงบอะไรเงี้ย
ฉันเป็นคนอารมณ์เย็นค่ะจะไม่เคยอารมณ์ร้อน เป็นคนพูดเพราะใจดีและอารมณ์เย็น
เปล่าผมพูดในแบบ คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นไงเขาเลยแบบเออส่งน้ำแข็งให้อะไรเงี้ย
ถ้าฉันวีนใครก็แสดงว่าต้องคนนั้นต้องมีซัมติงบางอย่างฉันถึงวีน
พิตะหนึ่ง
แต่มันทำงานนะวันนี้มันไปซื้อของอยู่
เออ
อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยทุกคน 17 นาที
เออ นะครับ
ทุกคนขออีกหนึ่งอันเร็ว
ทุกคนส่งมาอีกเร็วอย่าให้แบบแพ้
ทุกคนขอมืออุ้มหัวใจมืออุ้มหัวใจมืออุ้มหัวใจเร็ว
ทุกคน มา
เร็วทุกคนอ๋อ8 7 6 5 4 3 2 1
เอ้ยเอาแพ้ โดนแช่แข็งนะครับ โดนแช่แข็งแล้วแพ้แล้วจบ
ฉันชนะหล่อนฉันชนะหล่อนจ้ะ
ฟอร์ดรู้ว่าฟอร์ดเป็นคนแพ้ไง
เออ
เป็นคนแพ้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
น่าสงสารน่าทำไมอย่างนี้ล่ะ
เออ
ใครทำกับแฟนฉันแบบนี้ล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับฟอร์ดแพ้พี่แฮร์รี่อุ้ยขอบคุณครับ
เออ
ฟอร์ดแพ้พี่แฮร์รี่ได้อยู่ไม่แต่แพ้คนอื่นไม่ได้เลยแพ้คนของเธอไม่ได้
เออปากหวานนะ
เออ
พูดดีนะ
เออหวานไหมล่ะ คิดว่าหวานไหมล่ะ
ไม่หวานเลยปากเหม็นมาก
<laughs> เออเห็นไหมล่ะมีคนบอกเลยน้องฟอร์ดน่ารักมากค่ะเห็นไหมล่ะ
อิจฉาสิพวกไม่มีแฟน
อืมล่าสุดฟอร์ดเห็นเพิ่งเห็นคลิปพี่สตังค์
ทำไม เดี๋ยวไปถือสานางนางอย่างนั้นแหละนางเมา
เออ ไอฟอร์ดอะมันอะกลับมาง้อแพรรี่ เออน่ารักดี แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวก็จะลงแล้วเหมือนกันจะไปชาร์จแบตไว้เพราะเดี๋ยวจะมานั่งขายปลา
อ๋อโอเคครับบ๊ายบาย
จุบจุบ จุบจุบ
เจอกันครับ
จุบแฟนก่อน จุบก่อน โอเค แค่นี้นะ
บ๊ายบาย
โอเคอย่าไปดึกนะ
ไปแล้วครับทุกคน ยีไปตรงนี้เอง
โอเค
สนามบอล